มาออกแล้ว ขณะนี้เจ้าสาวเป็นตัวนำคู่กับเทพบุตรหงสา มีมี่เป็นตัวที่สาม กิติยศที่สี่ คุ้มค่าที่ห้า ที่โค้งไปสามเทพบุตรหงสาเป็นตัวนำคู่กับเจ้าสาว มีมี่เป็นตัวที่สาม กิติยศที่สี่ คุ้มค่าที่ห้า ต่อไปเป็น เอ บี ซี Beyond Compare ที่โค้งไปสองออกทางตรง เทพบุตรหงสายังคงเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้เทพบุตรหงสาเป็นตัวนำมีมี่เริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้มีมี่เริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้มีมี่เป็นตัวนำเทพบุตรหงสาเป็นตัวที่สอง คุ้มค่าที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้เจ้าสาวเป็นตัวนำคู่กับเทพบุตรหงสา มีมี่เป็นตัวที่สาม กิติยศที่สี่ คุ้มค่าที่ห้า ที่โค้งไปสามเทพบุตรหงสาเป็นตัวนำคู่กับเจ้าสาว มีมี่เป็นตัวที่สาม กิติยศที่สี่ คุ้มค่าที่ห้า ต่อไปเป็น เอ บี ซี Beyond Compare ที่โค้งไปสองออกทางตรง เทพบุตรหงสายังคงเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้เทพบุตรหงสาเป็นตัวนำมีมี่เริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้เทพบุตรหงสาเป็นตัวนำมีมี่เริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้มีมี่เริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้มีมี่เป็นตัวนำเทพบุตรหงสาเป็นตัวที่สอง คุ้มค่าที่สาม
หมายเลขห้ากรรมการปล่อยม้าเที่ยวที่ห้าพันเอกนิพนธ์โลหิตธุระค่ะ